เอาครับอ่าเสาร์วันที่
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะ
ยี่สิบเอ็ดจะหลงมือเด้อมหาเฮงเลย
อ่าก็มาฟังข่าวฟังข่าวตามต่อแนวทางก็ติดกระแสครับผมเนาะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ปู่ตาครับผมเนาะ
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้
ครับ
แม่
เสาร์
ผม
ครูครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะสีสายๆจักหน่อยมื้อนี้
ครับผม ครับผม
มื้อนี้ก็คือเก่านั่นล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็แจ้งมาเพื่อทราบเนาะค่ะ วันที่หก หกมกราก็สิเป็นงานใหญ่เนาะค่ะ เป็นงานใหญ่แล้วก็สิใส่พวงมาลัยหลายก็แล้วแต่ผู้ใดสิบูชาไป เฮาไปห้อยนำนำปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชเพราะมันยาวเนาะค่ะ
ครับผม
มันยาวผู้ใดอยากร่วมนำก็แล้วก็จังจังโทรมาหาวันก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าสิมาด้วยตัวเองก็บ่เป็นหยัง มื้อนั้นก็สิได้รำถวายรำบวงสรวงแล้วก็อัญเชิญเบิกเนตรเพิ่นเอิ้นทั้งพระสังกัจจาย พระสังกัจจายแล้วก็ ถวายรำถวายปู่นำหลายอย่างบางเทื่อบางที่คันได้จัดก็คือก็สิมีวงดนตรีน้อยๆเนาะค่ะ วงดนตรีน้อยๆพอได้เป็นพอพิธีเป็นพิธีเนาะค่ะ ก็ร่วมกันแล้วก็ผู้ใดอยาก จองว่าอยากเฮ็ดโรงทานก็แจ้งเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
โรงทานก็สิมีโต๊ะมีหยังให้ค่ะมีโต๊ะให้คือจั่งผู้ใดอยากเอออยากมาร่วมยามมื้อเช้าอยากเฮ็ดโรงทานจั่งซี้ก็
อืม
แจ้งมาได้ค่ะแจ้งมาทางแม่ครูได้เด้อค่ะ แล้วก็เบอร์โทรก็ศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ นี่ละบ้านแม่ครูก็บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ บ้านดอนผู้หมู่ที่สิบตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะถือว่าสิแจ้งทั้งทั้งช่อง ทั้งช่องก็ได้เด้อค่ะหลายผู้หลายคนบางเทื่อบางที่แม่ครูบ่ได้รับสาย
ครับผม
ก็ผู้ว่างเพิ่นก็รับเนาะค่ะติดต่อมาได้สิเป็นเบอร์น้องหญิงน้องหญิงก็คือณัชชาพาโชคเด้อค่ะเด้อฝากไว้เด้อค่ะทั้งช่องของน้องหญิง ณัชชาพาโชคอันนะ อันสองไม้ <laughs> สองไม้สามมือจังลงเทียนึง
อืม
ค่ะนี่แหละก็เรียกแกงมาเพื่อทราบเพื่อว่ามันเป็นงานใหญ่เนาะค่ะ มันเป็นงานรำบวงสรวงคือวันที่หกมกรานี่ก็ตรงกับวันเกิดแม่ครูพอดี เป็นวันที่หกวันพฤหัสพอดีตรงกันเป๊ะเลยวันนี้ปู่ก็เลยว่าสิจัดใส่ในมือนั้นเลยค่ะอัญเชิญ อัญเชิญปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชบัดนี้อัญเชิญเพิ่นมาอยู่ในร่างเพิ่นเนาะว่าหันก็รำถวายซื่อๆบวงสรวงธรรมดาอันนี้ก็สิเป็นงานใหญ่เนาะค่ะเป็นงานใหญ่ก็ลูกศิษย์ลูกหาสายบุญ สายบุญปู่อยากมากราบมาไหว้อยากมาคารวะก็มาได้ค่ะมาเบิ่งได้มากราบมาไหว้ได้ อันที่แล้วก็มีหอระฆังก็สิฉลองพร้อมกันเนาะมีหอระฆัง มีพระสังกัจจาย พระสังกัจจายแล้วก็มีพญานาคสององค์เนาะค่ะ พญานาคสององค์ พร้อมทั้งบูรณะโบสถ์ โบสถ์นี้บ่รู้ว่าสิเสร็จทันบ่ทัน แต่ว่าคันบ่ทันก็คือเหลือน้อยค่ะ เหลือน้อย แล้วก็แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นเงินร่วมถวายนำเด้อค่ะ ในวันที่หก ร่วมถวายร่วมบูรณะวัดวาอารามนั่นล่ะ เทิงกำแพงวัดก็บ่ทันแล้วเนาะค่ะ ด้านซ้ายนี่บ่ทันได้เฮ็ด เฮ็ดแต่ด้านขวา ด้านขวาเพิ่นบ่แม่นเพิ่นลงสีมื้อนี้ล่ะ ก็บ่ทันไปเบิ่ง แม่ครูก็บ่ทันไปเบิ่ง จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะค่ะ ทั้งไกลทั้งไกลที่ได้ร่วมแรงร่วมใจมา ให้ว่าเฮ็ดได้เป็นโตเป็นตอน เฮ็ดคือจั่งปู่สั่งน่ะค่ะ สำเร็จค่ะ สำเร็จแม่ครูก็ปลื้มปิติใจนำสู่ผู้สู่คนด้วยแรงบุญแรงศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทางไกลทางไกลร่วมกันมันจั่งสำเร็จ มันบ่แม่นว่าแต่แม่ครู แม่ครูผู้เดียวก็บ่สามารถสิสร้างได้เนาะค่ะ ปู่ก็อยากให้ลูกหลานมีบุญร่วมสร้างนำกัน คือเพิ่นว่าให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นที่เขาบ่ทันได้เฮ็ดได้สร้าง ที่เขาบ่ทันเห็นตัวอย่าง ปู่ก็สิสร้างแดนนรกสวรรค์ให้ลูกหลานเบิ่ง พร้อมทั้งประตูโขงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็รองบ อันสิเฮ็ดต่อไปนี่ก็คือปู่ว่าฟังเบิ่งก่อน ให้มันแล้วบูรณะโบสถ์ให้มันแล้ว มันเสร็จแล้วก็ประตูโขง ต่อไปงานต่อไปก็คือประตูโขงเนาะค่ะ ประตูโขงวัด แล้วก็จั่งสิเฮ็ดแดนนรกสวรรค์ เพราะว่ามันต้องใช้งบหลาย แดนนรกสวรรค์แม่ครูก็บ่ทันรู้คือกันว่ามันสิใช้ประมาณเท่าใด แต่ว่าฟังฟังเบิ่งหาปู่เลาให้โชคให้หมานลูกหลานเนาะ เฮาก็อาศัยเงินเทวดานั่นล่ะ เงินเทวดา เงินปู่นี่ล่ะที่เพิ่นเปิดให้เฮา เปิดให้เฮาได้เฮ็ดได้สร้าง คันปู่เพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่มีเงินสิเฮ็ดสิสร้าง เพราะว่ามันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ มัน มันหลายสิบล้าน ซั่วสิสร้างสำเร็จ บ่แม่น บ่แม่นต้นทุนน้อยเนาะค่ะ แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลไทเฮาคือกันล่ะ เฮาได้ช่วยเพิ่นเฮ็ดช่วยเพิ่นสร้างทางวัดทางวา อันนี้ก็สิมาถามปู่คือเก่ามื้อนี้ มื้อวานนี่ก็มีผู้มีโชคอยู่เด้มหาเฮง
ครับผม
เออ มีผู้มีโชคอยู่ มีผู้ตัดชุดแดงให้ปู่
อื
มื้อนี้แม่ครูสิไปนาคาสิไปซื้อผ้า
ม
ผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมก็ไปให้เพิ่นตัดให้ เพิ่นมีเจ้าภาพ
โอ้ ครับผม
มีเจ้าภาพแล้วเด้อค่ะ ชุดแดงของปู่
อืม
สร้างก็ว่าสิบ่ทันก็สิเร่งให้เพิ่นเฮ็ดให้มันทันวันที่หกค่ะ ปู่ยามเราอยากได้แดงแป๊ดๆแล้ว <laughs> ค่ะบัดนี้เพิ่นว่าจั่งซั้นอธิษฐานมื้อคืนนี้เพิ่นก็มีโชคตอนแลงเด้อค่ะ
อืม แดงแป๊ด
เพิ่นเลยได้เลย
ๆโอ้ ครับผม
<laughs> เพิ่นได้โอ้
อืม
ดีใจนำ ดีใจนำค่ะ
เอาหกไปข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ
เออ เอาหกไว้ทางหน้าแม่นอีหลี เข้า
ค่ะ หก
อืม
ทั้งสองเลย เทิงหกหน้าหก หกหลัง มัน มันออกอย่างเดียว หกสอง
ค่ะ
ศูนย์หก ถ้าพอเราว่าหกไปทางหน้า
อืม
ค่ะ
ทางหลัง <laughs> แม่นอีหลีเนาะ
แล้วแต่ว่าซั่นให้เป็นกรรมการบ่เป็นว่าซั่นถ้าให้ปู่ตาเป็นกรรมการผู้นั้นว่าท่านว่า
อืม
ไอ้นั่งแต่หม้ออีหยังถือว่าถามน่ะ
โอ้ย
เทศหนังเอามาเบิ่งลง
จ้าปู่
อยากถามว่าแม่ว่าพอว่าท่านว่า
จ้าปู่
เทศหนังในใจได้พอถือว่าเหรอ ใช้เบิ่งใช้เบิ่งมันแมนว่า ใช้เบิ่งมันแมนว่า คือเราดิ คือเราไร
จ้าปู่
เอาอีกว่าพอเอาแต่ว่าเอาจังไร ถือเราไร
จ้า สาธุ
ถือแล้ว ให้ว่า ให้ว่าว่าหาให้เห็นว่า
อืม
ของเจ๊แตงโมพารวย จะได้ผ้ามูด้วยว่ะ
สาธุปู่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ถามว่ามีรางวัลมีมากกะ
จ้า
ไม่มากกะไม่แล้วเลิกได้แล้วเด้อ
จ้า
ได้แล้วเห็นไหมเห็นของพ่อไหมอืม อืม ได้แล้วอีนั่งแต่งโม
จ้าปู่
อืม ไม่ถือพลาดหรอก ได้ถูก ถึงไม่โชคไงว่าพอโชคไม่โชคอีนั่งแต่งโม่ถึงไม่โชคไงเขามากนะเมื่อเมื่อบ้างหันบ่หลายเดี๋ยวบ่ได้โชค
แม่นปู่
แต่ว่าการนั่งหรือพอทอยว่าจะแต่ว่าถามว่ามันถึงไม่โชคไงนะ จะได้โชคไง ไงน่ะมันไงจังไหนพอ อย่าเอาให้ผู้ขายหนักไปนาอะไร คักไหนอีนางแตงโม ได้ตัวได้ลูก บอกพอบอกแม่ไร ไรตัวได้เนาะฝันดีบ่เนาะผู้นี้ ถามว่าโมเสียว่าอะไรนี่หูดีหรอกมาอื้อ บ่แต่มือเข้านี่กับแม่นะพอว่า เตรียมตัวเลยอีนางแตงโม ยิ้มแล้วรวยล่ะยิ้มแล้วรวยไม่พูดไม่พูดไปทางหลัง มหาเฮงว่ะมีโชคใหญ่เหมือนกันนะมหาเฮงนะ อยากโทรโทรเลยมหาเฮงว่ะ
อืม
บ้าตอนไหนดูตอนนั้น ว่าแม่หนังนี่
อืม
มหาเฮงมันเข้ามาอย่างไร ถามว่าจะมีโชคไหมมึง จะได้โชคอีนางนกอะไรนกยักษ์ไม่มาเหรอ
ครับ
นางนกยักษ์หนึ่งหกห้าเช้าไม่ไม่มา ยังไม่มาเลยไม่ไม่เห็นยังไม่ได้รายงานตัวเลย
อืม
อีนางนาคน้อยถามว่าจะมีโชคมีสิงวดใดเลย อีนางนาคน้อยใดงวดว่าหันนางหาย เสียใจดิ ว่าฉันว่า ได้ยินอยู่กับเอาบ่ได้เพราะว่ายังไม่ถึงคิวไง ถึงคิวพอกับสิหายแล้วแล้วใจเย็นใจเย็น ทำงานตามขั้นตอน ข้ามขั้นว่าได้นะเห็นว่าคือพอผ้าเหตุผ้าถา ข้ามขั้นได้จังได แม่นบ่ทำพ่อให้เฮ็ดพญานาคพญานาคกับเทศนั่น ให้พระชักกระจายที่หลังก็ได้ที่หลังเห็นว่า แดนนรกสวรรค์ยังไม่สร้างมันก็ยังไม่เสร็จก็เหมือนกับคนนั่นแหละต้องรอคิว คิวใครคิวมันไง ค่อยเป็นค่อยไป ได้ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะเพียงแต่ว่า มันสิฮอดคิวเฮามึงได้ได้ว่าต้องรอลูก สะสมบุญไงพอพาทำ พอพาเฮ็ดแล้วลูกแล้วช่างสะสมบุญไปเรื่อยๆถึงเวลาก็เบิกบุญได้ เบิกบุญเก่ามาไถ่บุญใหม่สะสมไปเรื่อยๆแล้วลูกแล้วค่อยเป็นค่อยไปผู้รักคนกับว่าท่านได้ถามขอบบุญใหม่ บุญเก่าก็ยังบ่มีบุญใหม่ก็ยังบ่สร้างขั้นที่ทางได้แต่จิตใจค่อยเขไปน้ำมัน ขั้นที่ทางได้ก็วิมานดึงหนึ่ง ผู้รักพ่อที่ทางให้สำเร็จกับอะไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีมารครอบงำ อย่าคิดว่าจะของเหตุถูกอย่าคิดว่าจะของคิด ถูกนะลูกนะ บางเทื่อบางที่ไม่ม่านครอบงำ เหตุให้จิตใจห้อง จิตใจต่ำลงนะลูก บ่สูงขึ้นเนี่ย จิตใจต่ำลงกว่ามั้ยผู้บางคนก็คิดว่าได้ คิดว่าจะของเฮ็ดถูก เฮ็ดถูกกูเฮ็ดดีที่ถูกแต่กูเฮ็ดถูกต้อง แต่ไม่ใช่นะลูกบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนที่เราคิด บางสิ่งบางอย่าง สวรรค์ ท่านฟ้า เพิ่นกะไม่ทิ้ง ให้กำหนดให้ลูกหลานเฮ็ดได้ มันบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดได้อย่างเดียว บางเทื่อบางที่บารมีเฮาบ่ถึงลูกเฮ็ดไปก็บ่ถูกต้อง บางที่ แพ้ตัวเองไงลูกแพ้ภัยตัวเองก็มีนะ พ่อจะบอกให้ บ่แม่นธรรมดาเด้ เรื่องลึกลับ สามารถเนรมิตได้ สามารถ สามารถยังหูจักว่า สามารถให้ใครคนตายได้ก็ได้ บางเทื่อบางที่ สิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองบ่เห็นตัว อย่าคิดว่าของเหล่นๆนะลูก ของแท้นะลูก ของแท้เพราะฉะนั้น จำไว้ รับปากพ่อยังไงต้องทำอย่างนั้น ถ้าไม่ฉะนั้น เดี๋ยวเจอจุดสามแปดอีกว่าวันโนไม่เอาละ
<laughs>
ผ่านไปสองวันแล้วนะพ่อ
เออ
ไม่มาสักที ไม่ต้องใส่ชุดจ้าเช้าไป พ่อว่าใส่ชุดเช้าไป ว่าไม่ใช่ว่าพ่อ no ใช่ชุดหยังพอ ชุดเช้าไปบ่พอ โอเค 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 ใช่ชุดเช้าแปดว่าเป็นผล เอาท้องแปดไปว่าพอโอเค เห็นไหม โอเคได้เลย เอาอีกแล้ว ถ้ามันมีความหมายต่อไปทำไม ถ้ามันมีความหมาย จะพูดถึงทำไม แม่งวะ เห็นไหมอีตู่หมูพ่อภาพไป
อื
ใช้อีตู่หมูมา
ม
ใช้จุดสามแปดไม่สำเร็จ ต้องใช้จุดสองแปด ก็ได้คือเก่า ลดลงมากก็ได้คือเก่าเราไม่ปัญหาอย่างไรอืม เพราะว่ามันมีความหมายนะลูกนะ จุดสองแปดก็มีความหมาย เพียงตัดเลขหนึ่งออกแค่นั้นเอง อืม มันก็ต้องได้สิลูกอืม มีความหมายคือเก่าอืม นั่นแหละ พิจารณามึงเด้อเด้อ ไม่อยากพ่อให้กินให้ผ้า ผ้าเฮ็ดผ้าสั่ง ให้ลูกร้านพิจารณาข้ามจากข้ามเบาจากของ บางเทื่อบางที่บ่ได้ตามเป้า บ่ได้ตามใจตัวเอง อืม กาโมโหโทษฉัน เว้าจังสันเว้าจังสิมันบ่ถูกต้องแล้วลูกเด้อ ใจบ่เที่ยงบ่มั่นอืมเฮ็ดหยังก็บ่สำเร็จ เฮ็ดหยังก็บ่มีผลสำเร็จในชีวิต เด้อจำไว้อืม ไม่มีผลสำเร็จ ในชีวิต เพราะว่าแม้แต่ตัวเองยังยับยั้งใจตัวเองไม่ได้เลย จะไปสอนใครได้ จะอธิบายให้ใครฟัง แม้แต่ใจตัวเองยังยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ข้ามมาถือมันเข้ามา จิตใจไม่เที่ยงตรงอ่ะ จิตใจค่อยถือจิตใจอ่อนไหวไปตามลม จิตใจให้มั่นคงนั่น นั่นแหละก็ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ปฏิบัติหยังก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ดีขึ้นกับชีวิตเจ้าของ ด้วยการกระทำของตัวเอง อืม พอค่อยเว้าค่อยสอนให้ลูกให้หลาน มีสติปัญญามีสมองท้องขาท้องแขน อืมให้เฮ็ดให้ผัก ในเมื่อเวลาเฮาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์ชั่วสิเกิดได้เด้อบ่แม่นธรรมดาปฏิบัติมากอย่างคักเลยอย่างเคร่งเลย ก็สิได้ว่าเกิดเป็นมนุษย์บ่แม่นธรรมดานะลูก หลายภพหลายชาติชั่วสิเวียนว่ายตายเกิดลูกเอ้ยบ่แม่นง่ายๆเด้อ บ่จักเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่เป็นงัวเป็นควาย ให้เขาตีเขาข่าให้เขาด่า บ่สามารถสิโต้แย้งได้ แต่ว่าในวาระที่เฮาได้เกิดเป็นมนุษย์เฮาสามารถหยิบจับหยังได้สายตามองเห็นคำปากคำเว้าเว้าได้เว้าดีได้เว้าชั่วได้ปฏิบัติได้ ให้นั่งสมาธิก็ได้ตั้งจิตตั้งใจเฮ็ด อืมนั่นล่ะ เป็นสัตว์ประเสริฐอืมคนคือสัตว์อันประเสริฐอืมนั่นล่ะ มนุษย์ นั่นล่ะสูงสุดสูงสุดกว่าสัตว์ ทุกอย่างอืม มีสติมีปัญญามีสมองสองขาสองแขน เฮ็ดได้ปฏิบัติได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำได้คิดดีทำดีอืม ชีวิตเราก็จะมีรางวัลไงลูก คิดดีทำดีชีวิตจะมีรางวัล บ่แม่นให้แต่ทิ้งทักคิดถอยตัวเองก็ต้องช่วยตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าจะนั่งบน นั่งจมนั่งมาไม่ติดทิ้งทักคิดเท่านั้นว่าสิถอยกูถอยกู ตัวเองก็ต้องช่วยตัวเองว่าง ถ้าตัวเองไม่ช่วยตัวเองไว้จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยได้ยังไง เพราะฉะนั้น คือพอว่า เข้ามาช่วยตัวเองคืออย่าง ตั้งใจมาลูก ตั้งใจให้มันเพียงมันมัน ตั้งใจปึ๊กกิ๊ก อืมอยากค่อยถืออยากอ่อนไหวไปนั่งลง เราปฏิบัติได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านค่อยมานะลูกนะไม่ใช่ว่าจะให้ท่านช่วยอย่างเดียว เราไม่ปฏิบัติเราไม่ได้ เราต้องปฏิบัติด้วยตนเอง ว่าวันไหนผู้อื่นปฏิบัติมาขอเพิ่มผ้าบารมีเขา เออคิดว่าแต่เจ้าของเทคดีทั้งหมดแต่ไม่ใช่นะลูก เพราะจิตส่วนลึกๆเรา ยังมีมารมาครอบงำ เพราะฉะนั้น ถ้าควรไต่ต่อพินิจพิจารณา ก่อนที่เกิดเป็นคนใดก็ลูกเด้อ ก่อนที่มาจุติในท้องพ่อไม่ท้องแม่ว่ามันไม่ท้องพ่อ พ่อเป็นคนให้กำเนิด แม่เป็นคนอุ้มท้อง เพราะฉะนั้นรวมร่วมกันคือเก่าพอกันไหม อืมเป็นบุญเป็นกุศลคุณพ่อคุณแม่เหตุให้เฮาได้เกิดมาเป็นคนจุติขึ้นมาเป็นคน เป็นดวงแล้วลูก คือดวงจิตวิญญาณเพื่อเฮาสิปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปแล้วลูกเด้อ ปฏิบัติได้เด้ จังได้มาเกิดเป็นคนจังได้มาเกิดเป็นมนุษย์อืม ให้มีสมอง ให้มีความคิดให้มีปัญญา อย่าคิดแต่ในสิ่งมาเลยผู้รังคนกับมีมาขอบงำ ผู้รังคนกับมีม่านมาขอบงำในหัวมกหัวใจ เฮ็ดให้คิดบ่ได้ ปฏิบัติบ่ได้ อืมก็เฮ็ดให้ครอบครัวโล่งโจงแล้วลูกเด้อหลายสิ่งหลายอย่าง อืมที่พ่อได้หวังว่าย่านว่า อืม ภาคหนึ่งแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวก็มีภาคสองพอเราโดนแล้วไม่ถึงได้พันภาคสามคน